ผักหวานหลุมนี่มีสามต้น,น,นเป็นแล้วแค่สามต้นนี่ก็ู้เหลือเฟือจะสมงนนอีกด้วยสมงนนก็เป็นหลุมนี่สามต้นสามเม็ดนี่หลุมนี่หลุมนี่ยังไม่เห็นที่หลุมนี่ หลุมนี้ก็ต้นหนึ่งมีต้นเดียวก็โอเคแล้วหลุมนี้แล้วก็หลุมนี้หลุมนี้น่าจะเป็นต้นเดียวนี่ไม่น่าใช่แบบน,นี้โอ้คุ้ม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 ผักหวานผักหวานป่าผักหวานป่าปลูกใต้ต้นมะขาม โอ้โ,โ,อโชื่นใจทเห็นต้นนีน้เขียวเป็นแน่นอนแบบนี้มันขึ้นเองธรรมชาติ